Happy birthday, Happy birthday, Happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday, Happy birthday, Happy birthday to you. อีกหนึ่งรอบ Happy birthday to you.
แม่สีบางตาเลย
Happy birthday to you. Happy birthday, Happy birthday,
เอาพักก่อนเดี๋ยวเดี๋ยวอย่าเพิ่งอวยพรก่อน
Happy birthday to you.
มาให้ป้าพันนี่อวยพรก่อน
เอาเอาให้ป้าพันนี่อวยพร
ป้าพันนี่อวยพรป้าพันนี่ไงก็มูเมีหน่อยบ่เฒ่าดอก
โอ้ยยายน้อยเถ่าก็มุง
เฒ่าบ่ยังเฒ่าบ่ฮู้จักหยัง
ให้ลงมาหน้าเปล่า
เอาให้ป้า
เดี๋ยวเดี๋ยวอวยพรก่อน
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
ให้ป้าอวยพรก่อน
ป้าอวยพรก่อน
เดี๋ยวถ้าถ้ายายอวยพรยายต้องเอาเค้กกลับให้ไหม
เออ
หูอยู่
อ้าววันเกิดปีนี้เด้อขอ
ได้จ้ะ
แล้วปีละปีเนี่ย
ให้เกิดสิ่งดีๆเกิดสิ่งที่เป็นสิริมงคลเด้อความเจ็บอย่าได้ความไข้อย่าให้มี
อ่ะพนมมือขึ้นนะเด็กพนมมือขึ้นนะนะพนมมือขึ้น
โรคค่าพยาธิให้หายไปสิ่งที่หวังไว้ก็ให้ได้ไว้ไว้เด้อให้ได้ไตไว้ไว้ให้ได้อยู่น้ำพีน้ำนองให้ซุ่มให้เย็นให้นอนหลับฝันดีให้ได้เป็นเศรษฐีเงินล้านเด้อมีผัวไก่เว้าง่ายฟังความ
สาธุ
เออ
โอ้ยสาธุ
เออมีลูกก็ให้ว่าม่วนสอนง่ายเอา
ไปใส่แล้วผัว
บอกมาความความหลังป่านนี้แล้ว
ให้เจริญด้วยอายุวันนะสุขาภาลาเด้อโลค่าพยาธิหายเด้อน้องนงเอ้ยให้ลำให้รวยให้ห่างให้มีจ้า
สาธุ
สุขภาพดีมากก่อนนะมึงเอ้ย
เออ
เอาเปล่าใครจะมาเอา Happy
เป่าที่นี่เป่าเป่าหนึ่ง
Happy birthday to
birthday
อยู่เอาเป่าที่นี่เป่า
you.
เอาแม่เป่าแม่มาที่มาทันเอ้ยเอาดึงดึงเออ
เป่าช่วยกัน เร็วเขาเร็วเขาเอ
เย
อ
้